สวัสดีครับพี่น้องพ่อไปสุภุสคนมาพอกับผมคนก้าคนเดิมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับเนาะวันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับเนาะมาเบิงสวนบักแตงโมนะครับปลูกไว้นะครับปลูกบักแตงโมอ่าสวนบักแตงโมนะครับน้องของขวัญนะครับเนาะไป
เรามาแกโม
ไปเบิ้งน้ำกันเนาะไปพาพี่น้องไปเบิ้งสวนบักแตงโม
โอ้ย
เออพาเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งสวนบักแตงโมว่าเป็นยังไงครับมาตามมาครับ
โกบักเตโกบักเตโกบัก
นี่นะครับพี่น้องเนาะนี่บักแตงโมมันก็สิเริ่มมีเทิงน้อยง่ายน้อยหน่อยนะครับพี่น้องเห็นว่านี่เออเห็นว่าบักแตงโมบักแตงโม มีหลากหลายนี่ใส่นี่น่าจะกินได้เลยพี่น้องใส่นี่ นี่ใส่นี่พี่น้องเออมาของขวัญมาเอานี่นี่กินได้เลย อ่ะเอานี่ไปกินได้นี่เอากินได้เลย นี่ง่ายแล้ว อ่ะพี่น้องเบิ้งเด็ดเลยพี่น้องเด็ดเลยพี่น้อง
นั่นนึงวะ
อึบอึบอึบนี่เด็ดเลยอ่ะเบิ้งของขวัญ พวนไงซ้ำของขวัญเลยเห็นนะ
อะไร
นักเติบ
วันนี้
อ่ะ ลองอุ้มมึง เออนี่อุ้มเห็นไหมครับหน่วยบักไงเลยพี่น้อง บักแตงโมอ่ะเห็นว่าพี่น้องนี่ก็จะเป็นสวนปลูกเป็นเวิ้งครับพี่น้อง ปลูกเป็นสิละครับพี่น้องมันจะเป็นหน่วยสิไหมครับหน่วยหน่อยหน่วยไงมีคะคะกันนะครับตอนนี้ก็เก็บไปแน่แล้วอันนี้ภาพพี่น้องมาเบิง บรรยากาศอันสวนบักแตงโมนะครับเนาะว่า อันลักษณะมันเป็นยังไงมันเป็นต้นคล้ายๆคือต้นหญ้าเลยพี่น้องแต่มันมีหน่วยตัวเปาะแต่แปะไหมพี่น้องเห็นบ่ เออเป็นหน่วยสิไหมครับ คือมันก็สิมีหลากหลายอ่ะลองยางไปเบิง มี หลายๆนะครับตอนนี้ก็เก็บไปกินแน่แล้วยังแน่แล้วเนาะนี่เห็นป่ะสิมีขึ้นโคโลเคเลเสียพี่น้อง เป็นหน่วยๆนะครับแตงโมนี่หวานหวานเลยพี่น้องเลยแดงจึ้งคืงเลยเห็นว่ามุนสิ บ่มันเป็นหน่วยลายงามดีพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ถ้าขอเบิ้งมาสุกไป ถ้าดังตึงๆเนี่ยกับบ่ทันสุกหรือตีนี่นั่นเลย บ่กับเบิ้งบ่ค่อยเป็นพี่น้องลองเคาะเบิ้งซื่อๆสั่นละ <laughs> เห็นบ่เนี่ยมันก็จะขึ้นหน่วยโอ้เหนียวแต่ ผมกับเบิ้งว่าเป็น ว่าสุกบ่สุก ผมเด็ดไปกินอย่างเดียวแต่ว่า หน่วยผมซุ่มเด็ดไปกินน่ะก็แดงบ่สุหน่วยพี่น้อง แดงบ่สุหน่วย แดงจึ้งคืงดีครับบักแตงโม นะครับเนาะ อัน เดี๋ยวสีล่อง ทุบให้กินสดๆดีกว่าเนาะจักหน่วยล่องเบิงเออดีป่ะพี่น้องดีดีดีอ่ะเดี๋ยวเอาหน่วยไหนจักหน่วยเบิงทดสอบเนาะ เดี๋ยวเอาหน่วยนี้ก็ได้เสร็จละว่ากันนี่นี่ก็ได้เอาหน่วยนี้ก็ได้อ่ะ เอามาลองทดสอบว่า มันสิสุกบ่ เอาหน่วยนี้เนาะ ลองทดสอบเนาะมันเป็นยังไงลองสิได้ตรวจสอบบ้างนะพี่น้องเด้อ อ่ะห้องก็ลองทดสอบด้วยครับเนาะนี่เนาะเออลองทดสอบเบิ้งเด็ดมาเด็ดมาลองเบิ้ง ว่ามันสิสุก หรือบ่สุก เดี๋ยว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 ผมจะทดสอบพี่น้องมันทดสอบเบิ้งว่า มันเป็นจังไดเนาะเออเดี๋ยวไปหนึ่งแล้วพี่น้องเด้อเอาจังไดละบัดนี้ เอาคนถือกล่องไว้จังไดล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอว่างว่างพิงสีแล้วพี่น้องเนาะสีร่องว่างว่างพิงเด้อ อ่าแน่เมื่อน้ำกันพี่น้องเออ นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งผมจะทดสอบว่ามันมันมันสีพ่อสุกบ่ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเจ็บมือ <laughs> อืมคือแข็งแถบเอาจากไหนเนาะบัดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาตัวซอยจังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาตัวซอยก่อน เอายังละซอยบัดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแตงโมแหมยังสิได้กินบ่ได้เอามีดมานำลืมเอามีดมานำ ว่าสิพี่น้องเบิ่งว่ามันสีแดงบ่แดง โอ้โหแดงแน่น นังบักละ แม่ ได้กินมาเนาะบักแตงโมพี่น้องเออเอาใส่เข้า เออ อืมคือแข็งแท้ อืม บ่ได้กินดอกพี่น้องต้องใช้มีดผ่าสงสัยสีเฮ็ดทดสอบตรงนี้บ่ได้หมาก็อยากมากินนะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ้งอยู่บ้านแล้วกันพี่น้องจะพากินอยู่เฮียแล้วกันเนาะพี่น้องว่า ลูกแตงโมเป็นจังไดแน่ ว่าแดงบ่แดงแสบบ่แสบ นะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังไดเฮาจังไดผมกะ ขอเก็บแตงโมก่อนเดี๋ยวไปกินอยู่บ้านเบิ้งน้ำกันครับแดงบ่แดงครับพี่น้องครับตามมาครับขอเก็บแล้วก็ไปกินเฮียนกันน้ำกันครับ
กูไม่
ฮ่าไหมครูแบ่งสิผ้าพาน้องมาหันพี่น้องเนาะเอาเข้าตีแล้วมันบ่แตกมันบ่ได้เลยกลับมาบ้านเอามีดพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นจังไดมันสั่งบ่หรือบ่นี่พี่น้อง เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ว่ามันแดงบ่ พี่น้องไปไหนแดงคืนเลยเห็นบ่เนี่ยบ่ โอ้นี่ห้อยซ้ำผมเอาเอาเข้าตอกเนาะเข้าตีมันตีบ่แตกอีที่ว่ากินอยู่สวนบักแตงโมอ่ะลองอีกจังหน่อยเบิ่งพี่น้องลองซูมอีกจังหน่อยเบิ่งนะทดสอบเบิ่งจังหน่อย อ่ะเก็บมาลองทดสอบเนาะพี่น้องว่าเป็นจังได เอออันนี้ปลูกเองครับพี่น้องปลูกเองอันนี้รู้สึกว่าสีบ่ทันแก่บ่แก่แล้วบ่ ผมก็เบิ่งว่าโอ้อันนี้ออกสีเป็นชมพูชมพูบ่ทันไหนปานใดเมื่อหันอันนี้ก็โมเดี๋ยวมาซิมพี่น้องเบิ่งอันนี้ลองหยิบมาเบิ่งเถอะทดสอบรสชาติมันสีหวานที่กันบ่ เอาปากเป็นเปี้ยงนี่แหละพี่น้องแห้งเลยเนาะบ่ต้องใส่ซอสจิ้มดอกแห้งเลยแห้งเป็นเปี้ยงสิล่ะ เออ หรือผู้ใดสิเอาใส่ปาดเป็นเปี้ยงแล้วก็เอาใส่จานแล้วใส่ตู้เย็นกินก็ได้แซ่บๆเย็นๆเนาะน้องของขวัญเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็แบ่งปากให้ซิมเบิ้งนี่เออ หวานหวานเลยหวานบ่เออ เดี๋ยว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 ให้ซิเบิ้งหวานบ่ใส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 ่ ไอ้หลายซิเบิ้งอ่ะอ่ะซิเบิ้งอ่ะกินเลยอืม อืม หวานพี่น้องหวานหวาน อืม แซ่บแซ่บ ไข่เม็ดน้ำ หวาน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  อืมอืม แซ่บบ่ แซ่บอืมหวานแซ่บ เออบอกแตงโมปลูกเองเลยพี่น้องเนาะนี่ปลูกเองเนาะอืม อืม หวานหวานหวาน โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวผมลองชิมเบิ้งเลยสีชมพูมันเรื่องมันหวานบ่ หยิบมากบ่รู้ว่ามันมันแก่บ่แก่เบิ้งเป็นดอกเด็ดมาเบิ้ง <laughs> เมื่ออันอันส้มสีชมพูเบิ่งกันนะว่าเป็นจังไดบ่มันสีแดงท่านแดงเลยพี่น้องมันเบิ่งเป็นจังไดบุญ อืม อืมฮะ อืม ออกหวานหวานอยู่แต่ว่าว่าท่านหวานแห้งอืม อืม เริ่มแห้งตื่นเท่านี้เมื่อไหร่เนาะอืม แต่ผู้อยากกินเรื่องมากินนะครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันครับพี่น้องมากินที่โคราชครับพี่น้องมาเด้อ วันบอกพี่น้องบ๊ายบายพอผมผมผมบอกพี่น้องบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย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 ผมเลิกผู้ใดบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ่เห็น
เอ้ยบ่เห็น <laughs> เอาสำหรับพี่น้องจะพอกันครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม อืมกินต่อเฮาเดี๋ยวแบ่งปลากันกิน เอาเฮียครับโอ้ทีมทีมทีมเฮียทีมเลย <laughs> เอาเปียงไหม
ยันน้ำไม่เยี่ยว
อืมเปียงเอาไหมเปียงไหมล่ะ
ยันน้ำไม่เจ็บ
อ่ะนี่แหละอืม อืมกินแซ่บ อืม
แซ่บบ่
แซ่บบ่ของขวัญ แซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บบ่ ครับอืม
เอ็นไหน
อืมนั่น